ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย ดูเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงพอนะครับ อย่าเอาไปตัดสินชีวิตใด ๆ นะ ที่ต้องย้ำกันทุกครั้งเพราะว่ามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาทุกวันเผื่อคนที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะนี่คือการดูดวงโดยรวมโดยกว้างพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านได้นะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูดวงส่วนตัวได้ที่ Line ID motto 95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะการดูดวงของผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบเปิดไพ่เลือกกองไพ่ Pick a card Pick a deck นะครับ โดยหลักๆก็จะมีไพ่ให้เลือก 3 กอง จุดเริ่มต้นขอให้ทำใจให้เป็นสมาธิก่อน โดยมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็พอใจเป็นสมาธิก็เลือกกองไพ่ได้เลยนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองสมเด็จวัดระฆัง กองที่ 2 สีม่วง หลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงหลวงพ่อทันใจนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้พลังงานตรงและคำตอบตรงใจที่สุด แต่ถ้าเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรง ให้ลองทำสมาธิใหม่แล้วเลือกกองใหม่ได้เลยไม่ต้องซีเรียสนะครับ อย่างที่บอกว่าดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โอเคครับเมื่อเลือกกองไพ่แล้วก็มาดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ โชคชะตากำลังจะพาคุณไปพบกับอะไรนะครับ ช่วงเป็นช่วงเวลานี้นะคลิปวิดีโอนี้ไม่มีวันหมดอายุ คุณมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ให้นับเอาช่วงเวลาเนี้ยโชคชะตากำลังจะพาคุณไปพบกับอะไรนะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune วันนี้ผมเลือกใช้ไพ่5ใบ รู้เรื่องไม่ต้องเปิดเยอะ 8 เหรียญ Eight of Pentacles แล้วก็โอ้ Hangman การรอคอย Hangman ไม่ต้องกลัวครับผม ทุกอย่างย่อมต้องมีการรอคอย 9 ถ้วย Nine of Cups 6 ไม้เท้า Six of Wands มาขยายความกันคุณกองที่ 1โชคชะตาจะนำพาคุณไปพบกับอะไร พลังงานไพ่กองที่ 1 นี้นะช่วงเวลานี้ต้องบอกตามหน้าไพ่เลยนะครับว่าไม่สามารถตรงทุกท่านนะ ผมอ่านตามหน้าไพ่ว่า โชคชะตาคุณกำลังอยู่ในขาขึ้น Wheel of Fortune ออกมาบวกกับไพ่แวดล้อมที่ไม่ได้มีไพ่เสียเนี่ย ตีความได้ว่าโชคดีกำลังมา ถ้าไพ่เสียก็จะตีความไปอีกอย่าง แต่ไพ่แวดล้อมดีแบบนี้ก็ต้องตีความในทางที่ดีว่าคุณกำลังอยู่ในโชคช่วง ดวงขาขึ้นกำลังจะโชคดี หรือบางท่านโชคดีแล้วก็เป็นไปได้ณเวลานี้ โชคดีที่จะเกิดขึ้นโชคชะตาจะพาคุณไปพบกับเรื่องของความสำเร็จด้านการงานการเงิน ไพ่8เหรียญนี้เป็นตัวแทนของไพ่การเงินความสำเร็จความก้าวหน้าในการทำงาน รวมไปถึงการเตรียมตัวเป็นเศรษฐีใหม่ก็ได้ ไม่ว่าจะได้เป็นการเงินที่มาจากความสามารถการงานหรือว่าเงินจากเสน่หาโชคลาภได้หมด เพียงแต่ว่า ต้องรอนานหน่อย โชคชะตากำลังดีขึ้นแต่ใช้เวลาเยอะหน่อย มากบ้างน้อยบ้างจะนานมากนานน้อยขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละท่านไม่สามารถเท่ากันนะครับแล้วแต่บุญวาสนาที่มีมาและบุญวาสนาปัจจุบันที่ทำเพิ่มด้วยแฮงแมนบอกชัดว่าจะมีการรอคอยเกิดขึ้น ไม่ต้องกลัวทุกคนล้วนต้องรอคอยไม่มีอะไรทันใจเราหรอกเพราะใจเรามันอยากได้ไปแล้ว ใครก็อยากได้วันนี้ทั้งนั้นแหละอยากให้โชคดีเดี๋ยวนี้ทั้งนั้นแหละแต่ก็ต้องรอคอย คุณเองคุณก็มีดีอยู่แล้วเนี่ย9ถ้วยคุณมีดีมีข้อดีในตัวเองมากมายมีสิ่งดีๆในชีวิตมากมายแต่คุณกลับมัวไปมองสิ่งที่ขาดหายไป คุณมี9ถ้วยแต่คุณมัวไปมองหา1ถ้วยที่หายไปนะไปโฟกัสกับสิ่งที่หายไปทำให้คุณเครียดบ้างในบางเวลาหรือบางท่านคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ก็เครียดเยอะก็เป็นไปได้ก็ขอแนะนำให้พยายามใจเย็นนะรอคอยอย่างใจเย็นทุกคนต้องรอคอยทั้งนั้นนะไม่ว่าเรื่องอะไรช้าเร็วต้องรอคอยทั้งนั้น ขอให้คุณโฟกัสสิ่งที่คุณมีแล้วคุณจะสบายใจขึ้น คุณมีตั้ง9ถ้วยอย่ามัวไปมองหา1ถ้วยที่หายไปมอง9ถ้วยที่มีแล้วจะสบายใจ6ไม้เท้ายืนยันว่าไม่ว่าคุณจะคาดหวังตั้งใจใดๆอยู่เร็วๆนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนโชคชะตาจะพาคุณไปพบความสำเร็จที่คุณหวังไว้หรือแม้แต่ความสำเร็จเกินคาดหวังความสำเร็จที่ไม่ได้หวังความสำเร็จแบบเซอร์ไพรส์อะไรที่อยากได้อาจจะไม่ได้อาจจะได้สิ่งที่ดีกว่าไปเลยหรือ แม้แต่คนที่หมดหวังแล้วกลับได้มาแบบงงๆก็ได้เช่นกันเพราะมันมากับดวงมากับโชคชะตาโดยแท้จริงงานนี้โชคชะตาจะพาคุณไปพบความสำเร็จนะ ซึ่งจะเป็นความสำเร็จตามความคาดหมายก็ได้ความสำเร็จแบบงงๆไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็ได้หรือความสำเร็จดีเกินคาดก็ย่อมได้นะครับประมาณนี้คุณกองที่1นะขอให้ทำใจสบายๆดังกล่าวโชคชะตาจะพาคุณไปพบความสำเร็จครับมากน้อยตามบุญตามวาสนาแต่ละท่านนะครับดูเป็นแนวทางคำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตท่านได้แต่ท่านเลือกที่จะเอาไปใช้เป็นแนวทางได้ขอให้โชคดีทุกท่านครับผมเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับบาย โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อ โชคชะตากำลังจะพาคุณไปพบกับอะไร คุณกองที่2คุณได้ไพ่7ถ้วย Seven of Cups ผมเลือกใช้ไพ่5ใบวันนี้ไม่ต้องเปิดเยอะ5ใบรู้เรื่อง2ดาบ Two of Swords 7ดาบ Seven of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ในความหมายนี้เขามาเตือนบางอย่างเท่านั้นเอง6เหรียญ Six of Pentacles แล้วก็โอ้7เหรียญนะ Seven of Pentacles 6เหรียญ7เหรียญมาคู่กันแบบนี้ มีดาบเล็กน้อยเดี๋ยวมาขยายความกันคุณกองที่2ผมจะอ่านตามหน้าไพ่ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับ อย่างที่ย้ำกันเสมอ7ถ้วยโชคชะตาจะนำพาคุณไปพบกับทางเลือกใหม่ๆมากมาย ทางเลือกตัวเลือกใหม่ๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆหัวข้อใดๆการเงินการงานความรักความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ที่คุณจะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาเยอะขึ้น มีทางเลือกใหม่ๆเพิ่มขึ้นละลานตาเลยในตัวเลือกทั้งหลายนี้มีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไปตาดีได้ตาร้ายเสียดูดีๆนะครับไม่ต้องรีบ คุณจะเกิดความลังเลแน่นอนตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกอะไรดีอ่านนั่นก็ดีนี่ก็น่าสนแต่ก็กลัวจะเลือกผิดไม่ต้องกลัวขอให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองพิจารณาทุกสิ่งที่เข้ามาพิจารณาทุกตัวเลือกอย่างรอบคอบแล้วจะดีเองไม่ต้องรีบตัดสินใจถ้าไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนนะ7ดาบ ในขณะที่มีตัวเลือกใหม่เข้ามาคุณสามารถละทิ้งสิ่งเก่าๆได้เลยละทิ้งไม่ใช่แปลว่าให้ขาดความรับผิดชอบหรือว่าหนีไม่ใช่อย่างนั้นนะละทิ้งในที่นี้หมายถึงว่าอะไรที่ไม่จำเป็นกับชีวิตอีกต่อไปแบกไว้ก็หนักเปล่าๆทิ้งไปเลยวางไปเลย แต่ต้องเป็นสิ่งที่ทิ้งได้โดยไม่กระทบคนอื่นนะครับนะหมายถึงปล่อยวางแล้วชีวิตเราดีขึ้นด้วยแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วย ไม่ใช่ทิ้งครอบครัวอย่างนี้ไม่ใช่ อย่างนี้บาปนะไม่ได้นะ สิ่งจำเป็นนะทิ้งไม่ได้ให้ทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็น สิ่งที่ไม่จำเป็นและไม่กระทบผู้อื่นไม่เดือดร้อนผู้อื่นไม่เดือดร้อนตัวเองทิ้งแล้วปล่อยวางแล้วชีวิตดีขึ้นแบบนี้คือความหมายของอันนี้นะ ตัวเลือกใหม่มาแล้วอะไรเก่าๆที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตวางเลยทิ้งเลย แล้วก็ย้ำว่าอย่าทิ้งครอบครัวอย่าทิ้งสิ่งจำเป็น6เหรียญ ใช้ความเมตตากรุณาให้เยอะๆ ถ้าจะตีความกันตรงๆก็คือทำบุญเยอะๆก็ว่าได้ โชคชะตากำลังจะพาคุณไปพบสิ่งดีช่วงนี้หมั่นเสริมดวงหน่อยเสริมดวงไม่ได้แปลว่าให้ไปทำอะไรตามสำนักต่างๆที่เขามีวิธีหลากหลายอันนั้นแล้วแต่ความเชื่อผมไม่อาจไปก้าวล่วงหรือวิจารณ์ได้แต่สิ่งที่ผมแนะนำได้ง่ายสุดและเห็นผลมาแล้วคือ หมั่นทำบุญทำทานช่วยเหลือผู้ยากไร้อะไรแบบนี้ ถ้าจะเอาที่ผมเคยทำและได้ผลจริงกับตัวเองก็เช่นบริจาคให้โรงพยาบาลแบบนี้บริจาคให้วัดเล็กๆวัดที่ไม่ค่อยมีเงินอะไรแบบนี้ได้นะ ข้าวสารอาหารแห้งบริจาควัดช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดแม้แต่ถ้าคุณถามว่าถ้าไม่มีเงินจะทำบุญได้ไหมได้ครับถ้าไม่มีเงินไม่มีทุนเลยอยู่ในช่วงลำบากคุณสามารถอนุโมทนาบุญกับผู้อื่นคุณก็ได้บุญด้วยมากน้อยแล้วแต่จิตศรัทธานะครับนะส่วนถ้าการทำบุญนี่มีมากก็ทำมากมีน้อยก็ทำน้อยตามกำลังอย่างที่ว่านั่นแหละช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้กว่าเรา บริจาคให้โรงพยาบาลช่วยคนป่วยอย่างเงี้ยได้กุศลแรงไม่ต้องทำเยอะด้วยซ้ำทำไปตามกำลังเลยมีเท่าไหร่ก็โอนไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลสะดวกเขามีบัญชีรับบริจาคอยู่นี่เป็นการทำบุญที่ตรงประเด็นตรงจุดและได้ผลจริงๆผมทำสม่ำเสมอนะครับแล้วก็แนะนำไปหลายท่านได้ผลจริงด้วย แล้วก็7เหรียญ คุณจะได้พบความก้าวหน้าแบบค่อยเป็นค่อยไปในชีวิตในทุกๆด้านทุกๆเรื่อง นี่ก็ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่โชคชะตาจะนำพาได้ให้คุณได้มาพบผ่านพบเจอกับตัวเองได้มีประสบการณ์ตรงกับความสำเร็จที่คุณเติบโตด้วยตัวเองไม่ต้องไปง้อใครไม่ต้องไปเป็นหนี้บุญคุณใครเหมือนกับการปลูกต้นไม้ค่อยๆดูแลดูความเติบโต ดูพัฒนาการดูความเติบโตไปทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆโตโอกาสร่ำรวยโอกาสประสบความสำเร็จโอกาสเป็นเศรษฐีมี แล้วแต่บุญวาสนาที่เคยมีมาในอดีตชาติและบุญวาสนาปัจจุบันที่ทำนะปัจจุบันอย่างที่แนะนำไปแล้วเมื่อกี้แหละ ทำบุญทำกุศลเยอะๆหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งดีตามความเชื่อตามหลักศาสนาของคุณก็ได้ถ้าคุณนับถือแบบอื่นๆได้หมดไม่ได้จำกัดขอให้อยู่บนพื้นฐานของการ ทำแล้วตัวเองไม่เดือดร้อนผู้อื่นไม่เดือดร้อนเป็นใช้ได้แค่นี้พอแค่นี้ก็กุศลแรงแล้วนะครับประมาณนี้นี่คือสิ่งที่โชคชะตาจะนำพาคุณไปพบกับความสำเร็จ มีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกดังกล่าวคุณจะตัดสินใจลำบากนิดนึงในช่วงแรกๆแต่ในที่สุดคุณจะตัดสินใจได้และถ้าคุณวางสิ่งในอดีตวางสิ่งไม่จำเป็นในอดีตลงได้คุณจะมี โชคดีกับสิ่งใหม่ๆได้อย่างง่ายดายเตรียมพบความโชคดีเตรียมพบความก้าวหน้าได้เลยทำบุญทำกุศลเยอะๆช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลังโดยไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนผู้อื่นแบบนี้ดีนะครับเตรียมตัวพบความโชคดีได้เลยครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อโชคชะตากำลังจะพาคุณไปพบกับอะไรนะครับนี่เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างอย่างที่บอกกันดูได้ตลอดเวลา คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุนะครับคุณกองที่3คุณได้ไพ่ The Fool อัศวินไม้เท้า Knight of Wands ใช้ไพ่5ใบรู้เรื่องไม่ต้องเปิดเยอะเด็กถือถ้วย Page of Cups 3ไม้เท้า Three of Wands Judgment ดีครับพลังงานดีกองนี้ โชคชะตาจะนำพาคุณไปพบอะไรคุณกองที่3โชคชะตาจะนำพาคุณไปพบความท้าทายใหม่ๆ ตอนนี้คุณมีความสุขดีตามอัตภาพในระดับหนึ่งคุณรู้สึกว่าชีวิตก็มีความสุขดีไม่ได้เดือดร้อนอะไรสักเท่าไหร่ไปได้เรื่อยๆต่อให้มีปัญหาก็ไม่กลัวนี่ แต่ว่าตอนเนี้ย โชคชะตาจะนำพาคุณไปพบกับก้าวขั้นใหม่บันไดขั้นใหม่บันไดขั้นต่อไปที่จะนำคุณไปสู่ความก้าวหน้างานใหม่ที่ท้าทายยิ่งขึ้นการแข่งขันใหม่ๆอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะต้องปรับตัวกันสักยกใหญ่เลยแหละ จากคนที่เคยชิวๆอยู่ได้โชคชะตาจะนำพาคุณไปสู่การแข่งขันที่จะทำให้คุณเจริญเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งนี่ ไม่ต้องกลัวนะครับ พอบอกว่าการแข่งขันหลายคนกลัวอ้าวไม่ต้องกลัวคุณมีศักยภาพเพียงพอคุณมีความสามารถโชคชะตาก็ไม่ได้กลั่นแกล้งคุณหรอกเขาเอาสิ่งดีมาให้นะการเจอสิ่งที่ยากแปลว่าคุณกำลังจะเติบโตขึ้นซึ่งแรกๆคุณจะไม่ค่อยพอใจบางคนอาจจะนึกถึงขั้นที่ว่าทำไมฉันต้องเจออะไรแบบนี้ด้วย ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ <laughs> อะไรแบบเนี้ยประทานโทษนะประทานต้องพูดให้เห็นภาพเลย ซึ่งบอกเลยว่า ไอ้สิ่งยากๆการแข่งขันสูงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่โชคชะตาจะนำพาคุณมาพบเนี่ยมันจะทำให้คุณก้าวหน้าเว้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการงานความคาดหวังอนาคตได้ความคาดหวังการก้าวหน้าได้สิ่งดีกำลังมาอาจจะดูยากดูเหนื่อยดูต้องสู้รบกับผู้คนแต่นี่คือบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเป็นอย่างที่ผมบอกอ่ะเป็นบันไดอีกขั้นที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้นคุณกำลังจะโตขึ้นอีกขั้นด้วยโชคชะตาจัดให้นี่ ขอให้คุณตั้งใจทำให้ดีอย่ากลัวใดๆทั้งสิ้นแล้วคุณจะได้สิ่งที่ควรได้ โชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงชะตาฟ้าดินไม่เคยกลั่นแกล้งผู้ใดทุกอย่างล้วนมีเหตุผลสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุมีผลผลที่เกิดขึ้นมันต้องมีเหตุทุกอย่างไม่มีอะไรบังเอิญบางคนบอกชีวิตท้อแท้โชคชะตากลั่นแกล้งไม่มีโชคชะตาเขาไม่ได้กลั่นแกล้งคุณทำอะไรไว้ในอดีตคุณลืมไปหรือเปล่าแม้แต่อดีตชาติที่เราระลึกถึงไม่ได้ย้อนไปไม่ได้ตามความเชื่อ ส่วนท่านที่ไม่เชื่อกันแล้วแต่ บางทีเราเคยทำอะไรไว้ตอนนี้มันถึงเวลาถูกเอาคืนถูกเขาเรียกว่ากรรมตามทันอะไรก็ว่าไปแต่ขอบอกข่าวดีอย่างที่บอกว่าโชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปสู่ความเติบโตขั้นต่อไปแล้วไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนดูน่ากังวลดูยากขนาดไหนขอให้ตั้งใจทำ แล้วคุณจะได้สิ่งที่ควรได้เนี่ยชัดๆเลยเนี่ย สิ่งที่ควรได้ความก้าวหน้าความคาดหวังการเจริญเติบโตเอาไม่เอาอ่ะ ยากแต่ชีวิตจะดีขึ้นเหนื่อยแต่มันจะพัฒนาขึ้นมีโอกาสพัฒนาแล้วอย่างการงานเนี่ยพอการงานดีเดี๋ยวเงินก็ดี เหนื่อยแล้วรวยเอาไหมล่ะ บางคนบอกขอสบายแล้วรวยได้ไหมแหม บุญวาสนาคุณถึงหรือเปล่าแล้วครับอันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะบางคนเกิดมารวยเลยครอบครัวรวยเลยคาบช้อนเงินช้อนทองออกมานั่นบุญวาสนาของเขาแต่ถ้าคุณมีน้อยหรือไม่มีหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วอยากมั่งมีคุณก็ต้องออกแรงกันตามความเหมาะสมไม่มีสิ่งใดได้มาโดยง่ายหรือได้มาเปล่าๆทุกอย่างมีการแลกเปลี่ยนเสมออยู่ที่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ว่ามีการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้น ได้อย่างเสียอย่างได้มาเสียไปทุกความสำเร็จล้วนต้องลงแรงลงใจลงความสามารถโดยสุจริตทั้งนั้น โดยทุจริตก็ไม่ได้นะโดยทุจริตแม้จะสำเร็จแต่ไม่นานนักกรรมตามทันก็จะสูญเสียทุกอย่างบอกได้แค่นี้เตือนได้แค่นี้ตั้งใจทำทุกอย่างให้ดีตามที่ถูกที่ควร โชคชะตากำลังนำพาคุณไปพบกับความก้าวหน้าขั้นต่อไปแล้วคุณกองที่ 3 สบายใจได้ ขอให้ตั้งใจทำทุกอย่างให้ดี ไม่ต้องกังวลความเหนื่อยยาก และคำทำนายของผมไม่สามารถครอบงำชีวิตคุณได้ ทุกอย่างอยู่ที่การปฏิบัติของคุณเอง และคำทำนายนี้คือคำแนะนำเท่านั้นเองนะครับ เราไปปรับใช้ดูนะครับ ตรงไม่ตรงลองดู ถ้ารู้สึกไม่ตรงให้ทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้นะครับ โอเคครับ